ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหลายหลายนัดหลายหลายเกมของการแข่งขันครับเกิดจุดพลิกผันของเหตุการณ์เมื่อทีมใดทีมหนึ่งนั้นได้ลูกโทษที่จุดโทษหรือว่าเสียลูกโทษที่จุดโทษ PCT คัมภีร์กีฬาในวันนี้นั้นเราจะพาท่านผู้ชมไปแนะนำว่าเมื่อทีมของท่านได้ลูกโทษที่จุดโทษทำอย่างไรครับจะยิงประตูลูกนั้นให้เข้าประตูฝ่ายตรงข้ามให้ได้เพื่อนำทีมท่านไปสู่ชัยชนะครับ
วิธีการยิงลูกโทษจุดโทษนะครับเราจะเห็นว่าจากยูโร 2000 ที่ผ่านมานะครับมีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เราจะมาดูวิธีการยิงที่ประสบความสำเร็จที่เขาฝึกกันนะครับมาดูที่ว่าเขายิงกันยังไงนะครับ จุดที่หนึ่งเลยก็คือคนยิงนะครับ จะต้องยืนอยู่ห่างลูกบอลนะครับใช้สมาธิมากพอสมควรจะเห็นว่าในฟุตบอลยูโรมีคนดู 4-5 หมื่นคนเพราะฉะนั้นสมาธิสำคัญที่สุดจุดที่1จุดที่2ยืนห่างจากลูกบอลประมาณสัก 3-4 ก้าวนะครับเพื่อมีจังหวะในการวิ่งเข้ายิง ทีนี้มาดูวิธีการยิงนะครับจะใช้เท้าใดเท้าหนึ่งก็ได้ที่ถนัดนะครับมุมแรกคือมุมล่างซ้ายขวา ของผู้รักษาประตูเลียดกับพื้นนะครับเน้นลูกเลียดกับพื้นนะครับ มุมที่2คือมุมมนสามเหลี่ยมเลยซ้ายขวาเช่นเดียวกัน นะครับจะยิงด้วยเท้าไหนก็ได้นะครับ ทิศทางน้ำหนักต้องแรงแล้วก็แม่นยำพอสมควรนะครับ มุมที่3เป็นมุมที่ไม่ควรจะยิงเลยคือลูกบอลที่อยู่ในระดับเอวของผู้รักษาประตูเพราะจะทำให้ผู้รักษาประตูนั้นเซฟได้ง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเน้นเลยเลียดหรือโด่งเลยครับ
คัมภีร์กีฬาในวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นอีกตอนครับที่ว่าถ้าเป็นทีมของเรานั้นเสียลูกจุดโทษนั้นเราจะป้องกันลูกจุดโทษนั้นอย่างไรครับอย่าลืมติดตามชมครับวันนี้ข่าวเวลาหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
จบข่าวแล้วชมละครเรื่องเมืองมายานะคะสำหรับข่าวภาคค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ